เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเกาลัดผสมกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอด สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง เป็นแกงเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งใส่หน่อไม้ทุบเป๊ะๆ แล้วก็เติมด้วยมะระนะจ๊ะพี่น้อง ให้มันมีรสชาติขมจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้ะ ไปพี่น้องกินนำกัน หิวข้าวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ซดแซ่บๆ จ้ะ อ้าย มีแฮงจ้ะพี่น้อง ได้กินอาหารบ้านเฮา มื้อนี้บ่ใส่ข้าวเด้อจ้ะ มื้อนี้สิมาซดจ้ะ สิมาซดแซ่บๆ พี่น้อง ขาเห็ดปวก บ่แม่นเห็ดปวกติล่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเกาลัดผสมกันจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าโพดแล้วพี่น้อง ซุกินี่ หน่อไม้ก็ทุบเป๊ะๆ จี่เห็ด ลูกโดด บอกเลยว่าลงโตมากเลยพี่น้อง เห็ดเกาลัด มีแต่จีรุ่นนี้เลยจ้ะพี่น้อง เก็บแช่ตู้แข็งไว้ปีที่แล้ว ปีนี้บ่ทันออกอยู่ทุกคน แต่จีน้อยๆ เอ้า บ่อยากให้โชว์แล่นหนี ตกรวย ตกรวย แต่จีน้อยๆ อ้าย ลูกโดด ลูกโดด จี่เห็ด โอ้ย สุดยอด โอ้ย ลูกโดด เผ็ด มีแต่จี่เห็ด หน่อไม้ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ได้กินแกงเห็ดเผิ้งหวานกับเห็ดเผิ้งเกาลัด ใส่หน่อไม้ ลูกโดด สะใจมากเลยจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วจ้ะพี่น้อง อุ่นท้อง แซ่บกายแซ่บใจจ้ะพี่น้อง ได้กินแกงเห็ดแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้ะพี่น้อง รอบหน้า เมนูหน้า สิเอาหยังมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอีก รอชมเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายค่ะ